ไก่ย่างนะคะ ซื้อมาเรามาอุ่นก่อนกินนะจ๊ะ เป็นไก่นึ่งแทน โอ้ยร้อน
เอาฝามาปิดหน่อยสิคะ
ปิดฟอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ว้าว ไก่อะไรนะคะนี่
ไก่ย่าง
ไก่ย่างค่ะ มาสนองงานอีก ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานไก่ย่างกันนะคะ
ไก่ร้อนๆมาแล้วค่ะ พร้อมรับทาน เรามากินไข่หมุนกัน
ไก่หมุนใช่ไหมคะ
ใช่ไก่หมุน
ไก่หมุนนะ
เนี่ยหมุนเอง ไก่หมุน เรามากินไก่ย่างกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานไก่ย่างกันนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะคะ ว้าว หันหน้า หันหลัง หันซ้าย หันขวายกซ้าย ยกขวานะคะ ลงมือทานค่ะ
จะกินหมดเหรอ
อ่า ไม่แน่ใจ
เอาส่วนไหนก่อน
ขา น้องเอาขาคนละขาก่อน
ดึงค่ะ คนละฝั่ง
น้องน้องน้องหยิบก่อนก็ได้
ฝั่งใครฝั่งมันนะ อันนี้น่าจะได้แต่กระดูก
ใช่ เดี๋ยวพี่นะ พี่ว่าพี่พี่จะรอดนี่ อู้ร้อนนะคะเนี่ย โอ้
โทษทีใช้มือไม่เป็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ น่องนะคะน่องไก่
อันนั้นเป็นน่องดีมากเลย แล้วดูอันนี้สิ
<laughs> ของพี่น่าจะอร่อยกว่า เดี๋ยวขอชิมก่อน
ยังไม่ทันได้กินเลยหมดแล้ว
ชิมแบบรสชาติ original นะ original ไม่ใส่น้ำจิ้ม
ยังไม่ทันได้กินเลยเหลือแต่กระดูกแล้ว
นุ่มนะ นุ่มนุ่ม
อร่อย
มันเหมือนมันไก่ไก่ย่างหรือไก่อบอะพี่ว่า
ไก่
น่าจะไก่อบ ร้อนนะคะ
ไปไม่รอดจ้ะ ไม่ร้อนไม่ร้อน
หืม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนใช่ไหมทำไมขานี่มันร้อนอ่ะ
ก้อนนี้ติดมาแต่กระดูก
ขานี่มีหนังนะเนี่ยดูดิ
นี่เนื้ออยู่นี่หมดเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องต้องราดน้ำจิ้มนะคะ ให้อร่อย ไม่รู้น้ำจิ้มมะขามหรือเปล่า เผ็ดอย่างเดียว แต่ไม่ซีซัด เผ็ดธรรมดา คาลิ้นเลย ชูรสเยอะ
หนูไม่เอาเท่านั้น
ต้องเติมน้ำตาลไหมอ่ะ
บ๊ายบาย กินลูกชิ้น เอ้ย กินน้ำจิ้มบ๊วยปะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มบ๊วยน้ำจิ้มบ๊วยที่หนูมาให้พี่อ่ะ
นี่ค่ะ จิ้มบ๊วยจิ้มบ๊วย
นี่นะคะยี่ห้ออะไรเนี่ย
ตาเด็กสมบูรณ์เหมือนหนูเลย
สมบูรณ์ <laughs> สมบูรณ์จริงๆค่ะ
เหมือนหนูอะ
เทดูสิคะ โอ้ น้ำเชื่อมประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ย่าหวานค่ะบ๊วย
กินอย่างนี้ไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนนะคะลงมือกินต่อค่ะ
ให้กำลังใจตัวเอง
เราจะมีกำลังใจในการกินไหม
ใช้มือจริงจังมาก มาทิชชู่หน่อย
ทิชชู่นะคะ
ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็ได้นะ อร่อย
อร่อยนะคะทุกคน
นิ่ม
ตัวละร้อยบาทค่ะ ที่ตลาดเหมือนเดิม ไม่รู้กินอะไรค่ะ เมนูลดหุ่น กินไก่เขาบอกว่ามีโปรตีนจะไม่อ้วน
ถ้ากินหมดทั้งตัวก็ไม่ผอม
ก็ก็กินแบ่งไว้มื้ออื่นบ้างสิ กินหมดนี่ก็ ผู้ชายที่ไหนก็ไม่มาขอแล้วค่ะ กินขนาดนี้อ่ะ โอ้โห โอแม่เจ้า กินหมดเลยเหรอ
อยู่จนจะกินช้างได้ทั้งตัวเลย
ถ้าจะกินช้างก็ไปกินที่สุรินทร์
ไม่ไป
ที่ปทุมธานีไม่มีค่ะช้าง มีแต่ไก่
อยุธยาก็มี
อยุธยาเหรอ ช้างตรงนั้นแพงนะ ต้องเสียค่าขึ้นช้าง <laughs> จะกินซื้อก็ต้องซื้อกินนะ
เอาปีกอะ
อืม
เอาปีกจะคอออกแล้ว
อืม
โอ้
ว้าว
โอเคจิกเดียวพออิ่ม
พอแล้วใช่ไหม
หนึ่งปีกค่ะหนึ่งปีกหนึ่งปีกว้าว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 
เมนูลดหุ่นนะคะ หนึ่งปีก ถ้ากินมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะดูบวม
แค่นี้ก็บวม
เพราะว่าน้องเขาแพ้อาหารนะคะ เขาก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ก่อนเขาตัวเล็กมาก น้ำหนักสี่สิบห้า ตอนเป็นสาวอะค่ะ
เท่าที่จำความได้ไม่เคยสี่สิบห้าเลยค่ะ
เท่าไหร่ ห้าสิบห้าเลย
สามห้าแล้วก็กระโดดไปเกือบห้าสิบ
เจริญเติบโต
เพราะว่าระหว่างนั้นไม่ได้ชั่ง
อ๋อ เจริญเติบโตเหรอ
จะเลยเติบโต
อืม
ธรรมชาติลงโทษ เราจะกินโรคต้องห้ามไหมคะสีดำ
เอาออกค่ะมะเร็งท่านประธาน
แค่มะเร็งเอง แค่มะเร็งนะคะ มันยังไม่ยิงไม่เป็นไรกินได้
ดำปีเลยนะเนี่ย
ใช่ มันแค่มะเร็งเอง
ไม่ได้ ไม่ได้จ้องแค่เล็ง
ใช่
ถ้าจ้องนี่เต็มเต็มโอ้
มันยังไม่ได้ยิงไง
แค่เล็งเห็นผล
ไม่รู้ว่าเข้าเป้าหรือเปล่า
แค่เล็งเห็นผลนะ
ใช่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ แค่เล็งเห็นผล อาจจะพลาดได้ อาจจะไม่เป็นก็ได้มะเร็งโรคลาบ
ว่างแล้วเพื่อน
กินปีกอะค่ะ
กินเยอะนะเราอ่ะ เมื่อกี้ก็น่องแล้ว
เอาได้นิดเดียวดูดิ
ของเขานี่กินแต่กระดูกเมื่อกี้
อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เรากินปีกน้อยนะคะ ถ้าปีกใหญ่ไม่มีเพราะตายตัวเลย โอ้โห ลำปีก
อันนั้นอ่ะ
เขาบอกว่าทานหนังแล้วมันทำให้อ้วนนะคะ คอเลสเตอรอลมันสูงเราก็ต้องเอาทิ้งค่ะ
เอาถึงจะพ้นทำไม
ที่ไม่นะคะ ถ้าไม่ไหม้ก็ยังกินอยู่นิดนึง
มันอร่อย มันคือของอร่อยหนังไก่อ่ะ ไม่มีใครทิ้งได้
ที่กินก็ไม่ไหม้จริง โอ้แล้วจะได้กินไหมคะปีก
กินกระดูกไป
อ๋อ ได้นิดนึงค่ะนิดเดียว ใช้มือยังไม่สุภาพเลย ขออภัยนะคะที่ใช้มือ เพราะว่าถ้าใช้ส้อมใช้อะไรไม่ค่อยสะดวกค่ะ เพราะการกินไก่มันต้องใช้มือถึงจะได้อรรถรสในการกิน
กินมาแล้วมันจะ
ถ้าเรากินไม่หมดเราจะทำอะไรต่อได้บ้างไก่ย่าง
อืม แช่ตู้เย็นค่ะ
รู้รู้ว่าแช่ตู้เย็น แต่หลังจากแช่ตู้เย็นอ่ะเราจะเป็นเมนูอะไรต่อในวันพรุ่งนี้
ไก่ฉีกผัดกะเพรา
เริ่มอิ่มแล้วค่ะ กินนิดหน่อยค่ะ เพราะกระเพาะมันเล็กกินได้ไม่เยอะ อิจฉาคนที่เขากินได้เป็นตัวตัวเราก็อยากกินก็เลยซื้อมานั่งกินกันนะคะ ใช่ไหมคะ
วันนี้กินไปหนึ่งน่อง หนึ่งปีก
ขอบคุณ
แล้ววันนี้
อันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
บ๊ายบาย
ฝากติดตามด้วยค่ะในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ